สวัสดีนะคะชาว YouTube ทุกท่าน คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจาก EP ที่ 43 นะคะ หลังจากที่ไปเที่ยว เกาะพีพีกลับมานะคะ ในวันรุ่งขึ้นพวกเราก็ย้ายโรงแรมค่ะ และก็โรงแรมที่พวกเรามาเช็คอินใหม่ก็คือสายรุ้งเรสซิเดนซ์ค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆหาดป่าตองนั่นเอง ค่ะพวกเราชอบโรงแรมนี้มากค่ะ เพราะว่ามันคือห้องเขาก็สะอาดสะอ้านแล้วก็ทำห้องนอนแบบโรแมนติกมากนะคะ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์อาหาร แล้วก็จะมีโต๊ะ แล้วก็มีโซฟานะคะ คือทำแบบเป็นลักษณะกึ่ง ค่ะ แล้วก็เรารู้สึกได้ว่าเหมือนเราอยู่บ้านเราจริงๆนะคะ โรงแรมนี้ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ พวกเราก็เที่ยวรอบๆในภูเก็ตค่ะ ก็ไปเที่ยวชมโรงงาน แทะมะม่วงหิมพานต์นะคะ ผลิตภัณฑ์จากมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ไปจุดชมวิวนะคะของหาดกะรนค่ะ จากจุดชมวิวนะคะ พวกเราจะเห็นหาดกะรนนะคะ ที่พวกเราเคยมาพักครั้งแรกนะคะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ พวกเรามาตั้งแต่วันที่ 14 ธันวานะคะ มาถึงณวันนี้นะคะ ก็ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ ค่ะ และพวกเราก็ยังจะอยู่ถึงจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ ถึงสิ้นเดือนธันวา 2013 ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทุกๆวันนะคะ พวกเราก็จะวนเวียนมาเล่นน้ำที่หาดป่าตองนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็น ที่พักผ่อนที่จุดสุดท้ายที่พวกเรา มาพักผ่อนค่ะ